สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ SweetBingsu นะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ย แค่เห็นบ้านก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามาในธีมอะไร บ้านหลังนี้นะคะ แพรวทำมาในธีมของ Pride Month ค่ะ เป็นเดือนที่ผู้คนทั่วโลกนะคะ จะออกมาเคลื่อนไหวเพื่อสนับสนุนสิทธิความเท่าเทียมในด้านต่างๆ พร้อมทั้งประดับธงสีรุ้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในความหลากหลายทางเพศนะคะ ในบ้านหลังนี้เนี่ยเราก็จะเห็นกันตั้งแต่ตัวหน้าบ้านเลยเนาะว่าจะเป็นสีของธงสีรุ้งนะคะโดยที่แพรวเนี่ยตั้งใจจะทำให้เหมือนเราอะเอาธงสีรุ้งอะค่ะพาดผ่านตัวบ้านแล้วก็หลังคาไปด้วยเลย ตัวบ้านนะคะเราจะทำออกมาง่ายๆเลยคือเป็นรูปตัว U ค่ะ แล้วก็จะมีการเล่นระดับพื้นสักนิดนึงนะคะ ตรงหน้าทางเข้าบ้านนะคะ แพรวตั้งใจทำออกมาให้ลักษณะคล้ายกับเวทีค่ะ เพื่อสื่อว่าทุกคนเนี่ยควรจะได้รับโอกาสได้รับพื้นที่ในการแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเองค่ะ ไอเดียก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือแพรวก็จะอธิบายตัวบ้านแล้วก็คอนเซปต์สลับกันไปนะคะ อ่ะแล้วเราก็ไปต่อกันที่ตัวบ้านเนาะ อย่างที่บอกเนาะเราจะทำเป็นแบบเรียบๆค่ะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะทำเป็นหลังคาหน้าจั่วออกมานะคะ ให้เป็นสไตล์นอร์ดิกเนาะ แล้วเราก็มาทำการเลือกสีพื้นกันค่ะ สีพื้นเนี่ยเราจะทำเป็นธงสีรุ้งเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็ใช้ฟิลเตอร์กรองก่อนค่ะว่ามีสีอะไรบ้างเนาะ เอามาวางเรียงกันแบบนี้ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่รู้สึกว่ามันสีฉูดฉาดเกินไปค่ะ ก็ทำการหาสีต่อไป จนไปเจอพื้นแบบนึงนะคะ มันมีเป็นโทนสีที่อ่อนลงมาพาสเทลก็ไม่พาสเทลแต่ก็ไม่ได้สดมากค่ะ แพรวก็เลยเลือกใช้เป็นพื้นสีนี้นะคะ แล้วก็ผนังเนี่ยเราก็ไปในหมวดผนังของสีพาสเทลเอามาเรียงกันแบบนี้ค่ะ เห็นไหมมันก็จะเหมือนทั้งเวทีแล้วก็เหมือนธงไปในตัวด้วยค่ะ หลังคาเนี่ยตอนแรกแพรวทำเป็นสีดำไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ตอนแรกไอเดียเราอยู่ที่ประมาณนี้ไง ให้มันดูเหมือนเวทีก็พอ แล้วก็ตัวประตูบ้านก็ใช้สีดำนะคะ ส่วนหน้าต่างเนี่ยจะใช้เป็นโทนสีเทาค่ะ เพื่อให้มันแบบโดดเด่นออกมาจากตัวบ้านเนาะ ถ้าใช้สีขาวหรือสีดำไปเลยเนี่ย มันก็จะดูธรรมดาไป ในบ้านนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีพาสเทลค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยแพรวใช้ของผนังแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยจากแพ็ค Pastel Pop Kit ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าโทนสีมันได้เนาะ ตรงนี้นะเราก็เพิ่มเป็นพื้นเล่นระดับขึ้นมานะคะ สองชั้นแบบนี้เพื่อทำเป็นบันไดค่ะ จริงๆเราจะทำเป็นบันไดเลยก็ได้นะ แต่ว่าแพรวอยากจะยกพื้นให้มันมีลูกเล่นมากขึ้นค่ะ ในบ้านเราจะแบ่งเป็นสองห้องนอนนะคะ ซ้ายกับขวาเนาะ แล้วก็จะมีพื้นที่ทำกิจกรรมอยู่ตรงกลางบ้านด้วยกัน ทั้งพื้นที่กินข้าวแล้วก็นั่งเล่นนะคะ ส่วนมุมนี้เนี่ยจะเป็นห้องครัวค่ะ ในห้องนอนเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ในห้องครัวเนี่ยแพรวตั้งใจทำเป็นโทนสีเขียวเทานะ แล้วก็มีสีขาวแซมออกมานะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพอวางของไปอ่ะ เรารู้สึกว่าถ้าโทนสีแค่เนี้ยมันดูอ่าไม่ colorful อย่างที่ใจต้องการค่ะ ก็เลยเพิ่มสีโทนแบบชมพูอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปด้วย เพื่อให้ห้องดูน่ารักขึ้นนะคะ แต่ก็ยังคงธีมความเป็นพาสเทลอยู่นะ ตรงนี้ก็ติดรูปที่ผนังว่างๆด้วย ถัดออกมานะคะ ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวสีม่วงค่ะ เป็นสีม่วงที่น่ารักกำลังดีเลย แล้วก็มีโคมไฟที่มีต้นไม้ย้อยลงมานะคะ มุมว่างตรงนี้เนี่ยก็เป็นกระถางต้นไม้ประดับค่ะ ติดรูปที่ผนังเพิ่มอีกสักนิดนะคะ ย้ายฝั่งกันมาที่มุมนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ผนังเป็นสีม่วงใช่ไหม แพรวก็เลยเลือกใช้ตัวตู้อะค่ะ กับระแนงไม้ที่มันเป็นสีออกเหลืองสีไม้อ่อนๆนะคะ เพื่อให้มันตัดกันเนาะ แล้วก็ชั้นวางตรงนี้นะคะ เราก็จะหาของต่างๆค่ะ มาประดับให้เต็มเลยนะ ทั้งหนังสือตุ๊กตาสะสมนะคะ สมมุติว่าเจ้าตัวลามะเนี่ยเป็นตุ๊กตาสะสมของเราละกันเนาะ แล้วก็จะมีรูปภาพประดับด้วยนะคะ มุมนี้ก็วางของประมาณนี้ค่ะ ถ้าวางเยอะกว่านี้มันจะรกเกินไปแล้วเนาะ สองฝั่งด้านข้างนะคะ ก็จะเพิ่มกระถางต้นไม้เล็กๆห้อยลงมา อ่า เราก็จะมีวางโซฟาสีชมพูนะคะ โต๊ะข้างๆเนี่ยก็จะเป็นดอกไม้สีม่วงน่ารักเนาะ ตรงนี้นะคะเป็นมุมนั่งเล่นเรียบร้อยแล้ว เรายังเหลือพื้นที่ว่างอยู่ค่ะ ด้านตรงนี้เนี่ยแพรวก็เลยเอามาวางเป็นแบบชั้นวางของนะคะ แล้วก็ทำเป็นมุมทำงานไปเลยค่ะ จากที่เห็นเนาะ ใช้ของจาก Pastel Pop Kit เนี่ยไปประมาณ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยอะหลังเนี้ย คือของเขามันตามชื่อแพ็คเลยไง มันพาสเทลไง เพราะฉะนั้นอะเราก็หยิบทุกอย่างอะเข้ามาเล่นได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มเป็นโต๊ะวางของ มามุมประตูนะคะ มันยังโล่งไปก็เพิ่มกระถางต้นไม้แล้วก็ตัวตะเกียงเข้าไปค่ะ เสร็จจากมุมนั่งเล่นและโถงกลางบ้านแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยแพรวทำไว้ถึงสามห้องเลยนะ ห้องเล็กตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องสำหรับรับแขกเนาะ ก็จะใช้เป็นโทนสีฟ้านะคะ ตกแต่งแบบเรียบง่ายเลยค่ะ ถัดเข้ามานะคะจะเป็นห้องน้ำของห้องนอนและ แต่ว่าถึงผนังจะเป็นสีฟ้านะคะ แต่เราจะเลือกพวกสุขภัณฑ์ข้างในเนี่ยให้ออกแบบเป็นโทนสีเหลืองเนาะ ให้มันแบบดูแตกต่างกัน และในห้องนอนนะคะ ก็จะแต่งเป็นโทนสีฟ้าชมพูค่ะ คือให้บรรยากาศแบบหวานๆ น่ารักน่ารักไปเลยเนาะ นอกจากความน่ารักแล้วเนี่ย มันก็ยังมีความสดใสซ่อนอยู่ในนั้นด้วย ผนังที่ว่างตรงนี้นะคะ ก็ติดธงเพิ่มอีกผืนนึง ตรงนี้นะคะ ก็เอาโซฟายาวๆมาวางไว้หนึ่งตัวค่ะ แล้วก็มีโคมไฟ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ส่วนปลายเตียงเนี่ย เอาทีวีเครื่องเล็กนะคะ แล้วก็วางพวกหนังสือแจกันประดับ ตรงทางเดินเข้าห้องนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า แล้วก็กระจกบานใหญ่ให้ด้วยนะ ติดภาพสักหน่อย ห้องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ห้องนอนอีกฝั่งนะคะ จะเป็นโทนสีม่วงฟ้าเนาะ เราก็เลือกสีผ้าม่านกันก่อน ทีนี้เนี่ยเตียงอ่ะแพรวอ่ะขอใช้เป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ ชอบลายเขาอ่ะ มันดูจี๊ดจ๊าดดี ด้านข้างนะคะ ก็จะมีเทียนหอม แล้วก็มีที่วางหนังสือเนาะ มุมปลายเตียงนะคะ จะเป็นมุมนั่งเล่นแล้วก็วาดรูปค่ะ มีชั้นวางเล็กๆไว้วางกระถางต้นไม้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะมีปรับสีสักนิดนึงเนาะ ให้มันมีโทนสีชมพูด้วย เพราะว่ามันจะได้เชื่อมกันกับตัวเตียงได้ค่ะ ตรงปลายเตียงก็ทำเป็นที่เก็บสะสมตุ๊กตาละกัน ส่วนห้องน้ำนะคะ ผนังห้องน้ำสีชมพูข้างในเนี่ยเราจะใช้เป็นสุขภัณฑ์สีฟ้าค่ะ ก็คือจับคู่โทนสีให้มันสลับกันเนาะ มันจะได้มีสีสันด้วยในบ้านนะคะ ตรงนี้เราก็จะเรียงของกระจุกกระจิกที่ชั้นวางนะคะ ภายในเสร็จแล้วมาดูกันที่นอกบ้านค่ะ ตรงนี้นะคะ แพลจะเอาพื้นกระจกจาก Iceland Living ค่ะมาวาง ตอนแรกแพลวางเป็นกระจกหกแผ่นแบบนี้นะคะ แต่รู้สึกว่ามันยาวเกินไปก็เลยลดเหลือแค่สามค่ะ หน้าบ้านก็ประดับด้วยกระถางต้นไม้ห้อยลงมานะคะ แล้วก็ขอเปลี่ยนประตูบ้านอีกสักหน่อยหนึ่ง อ่า ก็ดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ตรงฝั่งนี้ของบ้านนะคะ แพลจะทำเป็นมุมนั่งเล่นค่ะ ใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ในโทนขาวดำนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ทำเป็นมุมเล่นหมากรุก เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นขาวดำเหมือนกันค่ะ เพื่อให้มันตัดกับสีพื้นค่ะ ดอกไม้หน้าบ้านเนี่ย เราจะใช้ดอกไม้หลายแบบเลยนะคะ แล้วก็มาไล่สีกันให้มันเหมือนธงสีรุ้งเนาะ สาเหตุก็คือเราอะเลือกต้นไม้มาแล้ว เลือกดอกไม้มาแล้วสามแบบ แต่ทีเนี้ยเลือกไม่ได้อะว่าจะใช้อันไหนดีมันน่ารักไปหมดเลยค่ะ แพรวก็เลยเอาทั้งสามแบบนะคะ มาประกอบกันให้มันเป็น ให้มันเป็นสวนดอกไม้ในที่เดียวกันเลย เราจะทำทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ ก็เรียงต้นไม้ไปค่ะ พอออกมาแล้วมันน่ารักมากๆเลยนะ แบบโทนสีมันได้เนาะ ก็เรียงไปนะคะ แล้วก็ใช้ก้อนหินเนี่ยค่ะ เก็บรายละเอียดเป็นขอบให้เรียบร้อยนะ วางเรียงกันไปแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากเลยเนาะ แล้วก็ทำพื้นนะคะมาจนถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ตรงหน้าบ้านนะคะที่เป็นหน้าจั่วเนี่ยขอติดธงสีรุ้งเพิ่มทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ด้านข้างนะคะเราก็พยายามหาพุ่มไม้ยาวๆที่โทนสีใกล้เคียงอะค่ะเอามาวางทั้งสองฝั่งเลยนะ แล้วก็จะมีต้นเฟิร์นค่ะเอามาแบบวางไว้ตามมุมเป็นตัวเชื่อมเนาะ หลังบ้านเราก็เรียงต้นไม้เหมือนกันค่ะ เรียงพุ่มไม้ตามสีต่างๆ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังคาเนี่ยแพรวมาเปลี่ยนในตอนสุดท้ายค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ เราทำให้มันเต็มที่ไปเลยดีกว่า ก็เลยทำหลังคาเนี่ยเป็นสีของสีรุ้งด้วยค่ะ ก็คือมีทั้งหมดหกสีตามธงเนาะ และด้านข้างนะคะ ก็ยังเป็นสีดำเหมือนเดิม เพราะตอนแรกอะแพรวอะกะจะไม่ทำหลังคาแล้ว แต่พอไปดูภาพรวมแล้วอะมันดูทึมเกินไปค่ะ ก็เลยเปลี่ยนสีหลังคา พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยมันดูดีขึ้นเลยนะ มันเหมือนแบบธงพาดผ่านจากพื้นขึ้นไปที่หลังคาเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับบ้านสำหรับเดือน Pride Month ของแพรวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ แพรวใช้ชื่อว่า Pastel Rainbow นะคะ เราก็ยึดจากข้างในเนาะที่มันเป็นโทนสีพาสเทล แล้วก็ Rainbow เนี่ยเป็นตัวแทนของธงสีรุ้งนะคะ หลังนี้ปล่อยให้ดาวน์โหลดแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ไอ ดี Gallery SweetBingsu ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้แพรวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วบ้านหลังต่อไปจะเป็นธีมอะไร ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ